คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 3 นะครับ ย้ำว่าวันนี้เป็นเทปรายการนะครับ ใครเที่ยวสงกรานต์และอยากคุยกับอาจารย์ ไปที่คอมเมนต์ข้างล่าง เดี๋ยวทีมงานรวบรวมคำถามคำทักทายมาบอกอาจารย์ มาเข้ารายการเราต่อ อาจารย์อันนี้เป็นเรื่องผู้โดยสารร้องมาค่ะ เป็นวินที่หมอชิตซึ่งเป็นที่รวมของคนเดินทางอยู่แล้วเนาะ ยอมรับว่ากรึบเหล้าแก้เหนื่อย คลิปนี้ถ่ายโดยคนถ่ายก็มีเจตนาอยากให้เจ้าหน้าที่กวดขันวินมอเตอร์ไซค์หน่อยไหนมีคลิปนะเอามาดูซิ ปล่อยคลิปเชิญเลยครับ
พี่เมาอ่ะ
พอแล้ว ไม่ไปไง
พี่เมาอ่ะ
เธอเอามา20 บาท
เสร็จ
เธอเอามา20 บาท
เออ เดี๋ยวพี่ดังแน่
มันไม่ยากหรอกพี่ แต่พี่เมาแล้วใครจะไปกับพี่
เออ แล้วพี่เมาแล้วใครจะไปกับพี่
เธอเอามา20 บาทมีไม่อะไรเดี๋ยว
ไม่มีเศษ อ้าว เธอไม่เอาแล้วเธอ
คือเรื่องนี้อาจารย์เป็นเรื่องที่เขาถ่ายคลิปมานะครับเขาบอกว่าคุณแบงค์อ่ะ
พี่เมาอ่ะ พี่เมาอ่ะ
เจ้าของคลิปเล่าว่ามาขึ้นวินนี้กับแฟนที่ BTS หมอชิตฝั่งลานจอดรถตกลงค่าโดยสารเนี่ย2 คน60 บาทขับไปสักพักเนี่ยเขาสังเกตว่ารถส่ายไปส่ายมาจนจะชนรถตู้แล้วด้วยความที่พอนั่งวินมอเตอร์ไซค์2 คนอาจารย์มันต้องใกล้กับมอเตอร์ไซค์มากเขาก็ได้กลิ่นแอลกอฮอล์จึงขอให้พี่วินคนนี้จอดข้างทางอย่างเมื่อกี้แล้วคุณแบงค์เนี่ยก็ดีนะก็จะให้20เพื่อเป็นค่าเสียเวลาเพราะเห็นว่ามาไม่ไกล แต่วินรายนี้ไม่ยอมเดินลงมาจะหาเรื่องทำให้เขาต้องถ่ายคลิปวิดีโอซึ่งในวิดีโอเนี่ยเขาบอกว่าวินก็ยอมรับว่าเมาส่วนตนนะก็ขู่ว่าจะแจ้งตำรวจวินถึงได้ขับหนีไปเอาแค่นี้ก่อนอาจารย์เวลาเราขึ้นวินเนี่ย เกิดเจอคนเมาแล้วเราค่อมไปแล้วเราทำไงดีอาจารย์
ลง
ถูกต้องอันนี้แสดงคุณแบงค์ทำถูกต้อง
ยังไงก็ต้องลง
ขอลง
เพราะว่าเถียงกันตรงนั้นยังดีกว่าไปแล้วตายอ่ะเราจะรู้ได้ไงจะพาเราไปไหนเมาขนาดนั้นอ่ะ
ใช่เพราะ ซึ่งก็แล้วคุณวินก็ยังน่ารักนะเพราะไปนิดนึงยังอุตส่าห์จาก60ให้20แต่นี่เอาเรื่องแต่ตอนหลังก็ไม่เอาเสร็จปุ๊บ พอคลิปมันออกมาคนมันก็ แชร์กันเนาะนักข่าวหลายสำนักก็ไปสัมภาษณ์วินรายนี้ค่ะเขายอมรับนะเขาดื่มมาแค่ 2-3 เป๊กเองทุกวันไม่เมา ไม่เคยส่งผู้โดยสารแล้วมีอุบัติเหตุเลย
ไม่ได้ ไม่ได้
เขาบอกเขาดื่มแก้เหนื่อย
ไม่ได้
ยังแก้ตัวว่าไม่ได้เดินเซหรือขับใส่ที่ถูกกล่าวหานะเพราะถ้าเมาจริงๆจะกลับบ้านนอนที่ผ่านมาก็รับคนอื่นได้ยอมรับว่าหยุดวิ่งไปสักพักขอปรับนิสัยกลัววินจะเสียชื่อเอาเท่านี้ก่อนอ่ะเขาอ้างอย่างนี้
คือหนึ่งพี่คิดว่าคนที่เขาเป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็พูดเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้โกหก
ครับ
นะคะ การที่เขาลงแล้วไม่ไปต่อก็แปลว่าเขานั้นรู้จริงๆว่าเมาและอันตราย
ครับ
เขาถึงไม่ได้ไม่ไปต่อนะคะ ส่วนถ้าคุณเหนื่อย เครื่องดื่มชูกำลังมีตั้งหลายยี่ห้อ
ใช่ไม่ใช่เหล้า
เอางี้ อย่างเวลาพวกพี่ถ่ายหนังถ่ายละครอ่ะ
ครับ
อยู่ดึกๆอ่ะ กองถ่ายเขาแช่ไว้ให้เลยนะ กระทิงแดงลิโพ
แต่เขาไม่ได้ชงเหล้าให้เราเนาะ
ไม่เขาแช่ไว้ในถังแช่แล้วถ้าเราเหนื่อยเราก็ไปกิน
<laughs> มันเป็นเครื่องดื่มชูกำลังก็ทำให้เราสดชื่นขึ้นมาระดับหนึ่ง
หรือไม่งั้นบางคนเขาก็กินกาแฟ ใช่ไหม
ซึ่งไม่ใช่เหล้าแน่ๆ
ไม่ใช่ คุณไม่ใช่รับผิดชอบตัวเองนะ
นี่ที่เราพยายามจะถามอาจารย์
คุณรับผิดชอบผู้โดยสาร
ยิ่งคุณเป็นผู้ขับขี่รถสาธารณะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ เพราะฉะนั้นจะกรึบสองกรึบแก้นงแก้เหนื่อยไม่ได้
ไม่มีเหตุผลที่จะรองรับได้
จะอ้างว่าไม่เมาก็ไม่ได้
อุ้ยคนเมาเนี่ยแหละไม่เคยยอมรับว่าตัวเองเมา
หรือจะบอกว่าทำมาตั้งหลายครั้งก็ไม่เกิดเหตุแล้วมันไม่เกิดมาหลายครั้งแล้วมันจะไม่เกิดในครั้งต่อๆไปเหรอเรามั่นใจได้ยังไง
ซึ่งพอเรื่องนี้ เข้าหูกรมการขนส่งทางบกนะครับเขาก็เข้าไปเจอกันแล้วนะก็เปรียบเทียบปรับแล้วก็เหมือนอบรมกันใหม่หมดเพราะเนื่องจากเขาเป็นใบขับขี่สาธารณะ เพียงแต่ว่าก็ชอบเรื่องนี้นะที่เราในฐานะเป็นผู้ใช้บริการรู้จักระแวดระวังตัวเอง
ใช่คือลงมาถูกต้องเลยยังไงก็ต้องลง
ซึ่งก็มองว่าอย่างนี้นะคุณผู้ชม มอเตอร์ไซค์เอ่ยแท็กซี่เอ่ยรถตู้
รถตู้รถบัส
รถเมล์รถอะไรก็ตามที่เราขึ้นไปแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลง่ายสุดเราชีวิตรอดคือเราลงมาก่อน
ใช่
อย่าเสี่ยงไปว่ารู้สึกว่าเขาขับใส่สายก็ชอบเห็นเวลาแบบมันมีรถ โดยสารความนู่นเนี่ยรู้สึกขับสายอ้าวรู้สึกแล้วไม่มีลงอ่ะ
หรือบางทีที่บ่นกันอะบอกว่ารถตู้ขับเร็วเหลือเกินขับแบบ
ครับ
ไม่ ระมัดระวังหรือบางทีเล่นโทรศัพท์ขณะขับเป็นพี่พี่ให้เขาจอดแล้วลงนะ
เนาะ
พี่ไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงหรอก
คือเราเข้าใจนะว่าคนที่นั่งรถสาธารณะเนี่ยเขาจะบอกว่าโอ๊ยอาจารย์เงินก็หายากถ้าลงรถเสียอันนี้แล้วก็ต้องไปขึ้นอีกหนูต้องเลือกอาจารย์
ถ้าคุณมีชีวิตอยู่ต่อไปคุณยังหาเงินต่อได้นะ
นี่ อยากจะให้อาจารย์พูดตรงนี้ละ
แต่ถ้าคุณตายไปแล้วเนี่ยคุณจะหาเงินที่ไหน
หรือไม่ก็วิธีการง่ายๆถ้าเป็นรถอย่างนี้นะให้เห็นป้อมตำรวจก่อนแล้วลงตรงนั้นแล้วเดินไปหาตำรวจแล้วบอกว่าหนูจะไม่จ่ายเพราะขับเร็วมากหนูยังไม่ถึงที่หนูจะลงเลยค่ะหนูขอลงตรงนี้เพราะลงเดี่ยวๆยังไงก็ต้องจ่ายมาจะมีโอกาสไม่จ่ายได้ ฝากเอาไว้นะก็ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เดินทาง
ถ้าไปโดนแก้แค้นนะ
ครับ ก็ไม่รู้ไงวันดีคืนดีเขามาต่อยก็เห็นเขาจะตามมาต่อยกันอะไม่แต่เราก็ต้องรักษาชีวิตเราเนอะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องยังไงก็ลงค่ะ
งั้นง่ายสุดที่จะไม่โดนแก้แค้นมาโดนต่อยทีหลังก็อาจจะต้องยอมจ่ายเงินและคิดอย่างที่อาจารย์บอกว่าจ่ายเงินวันนี้เรายังมีชีวิต
มีชีวิตที่จะหาได้เยอะค่ะ
เนาะเอาไว้อย่างนี้แล้ว
แต่ถ้าตายไปแล้วนะโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราเลี้ยงดูพ่อแม่หรือเลี้ยงดูลูกเต้า
เราจะไม่มีโอกาสเลยยอมเสียน้อยเสียมากเนาะ
ใช่
อ่ะฝากไว้พี่ๆวันนี้ก็ว่าคงดื่มกันเยอะใครที่ดื่มค่ำคืนนี้พรุ่งนี้เช้าไม่ออกไป ขับรถสาธารณะเนาะรับผิดชอบสังคมกันหน่อย อ่ะไปที่ พยาบาลคุยไลน์ เขาบอกพยาบาลยุคออนไลน์ติดหน้าจอจนผู้ป่วยวงเล็บต้องร้องขอชีวิตจากกรณี Facebook รายหนึ่งครับคุณผู้ชมเขาโพสต์ภาพขณะที่ผู้ช่วยพยาบาลหญิงท่านหนึ่งนั่งเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือและมืออีกข้างหนึ่งก็ช่วยปั๊มหัวใจช่วยปั๊ม ถือเครื่องปั๊มช่วยหายใจระบุข้อความว่าขออนุญาตนะคะโรงพยาบาลใส่ใจดุจญาติลุงดิฉันกำลังจะสิ้นแรงคุณนั่งเล่นเกมได้ไงว่างนักเหรอเห็นใจญาติญาติเขาบ้างยืนดูคุณเล่นเกมไหนดูภาพชัดๆสิ นี่เขา
เดี๋ยวก็มีคำชี้แจงมาหรอก
คงตอบไลน์อยู่แต่เห็นภาพแค่นี้ก่อนอาจารย์ว่าก่อนเชิญอาจารย์ครับ
เคยมีภาพนี้เกิดขึ้น เขาตอบว่าไงรู้ไหม
ยังไงครับ
เขากำลังรักษาออนไลน์อยู่กับหมอ
เป็นคำตอบที่ดีเลยนะฮะแต่ว่า
เขาบอกว่าเขากำลังส่งอาการคนไข้ไปให้หมอเพื่อให้หมอตอบแนะนำกลับมาว่าจะดูแลคนไข้รายนี้อย่างไร คือเราไม่เห็นหน้าจอเขาเราเห็นแต่กริยาของเขานั่งจิ้ม เพราะฉะนั้น หนึ่งเป็นไปได้ว่าเขาเล่นเกมสองเป็นไปได้ว่าเขาเล่นไลน์สามเป็นไปได้ว่าเขาเช็ค news feed ใน Facebook สี่เป็นไปได้ว่าเขากำลังคุยกับหมอจริงๆด้วยว่าแต่ขณะนี้อาการคนไข้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำยังไงดีครับคุณหมอ
โอ้ถ้าพูดอย่างนี้เราก็ ว่าพลื้อไม่ได้
รอบครั้งที่แล้วมีเรื่องนี้เลย
ซึ่ง
พยาบาลใช้โทรศัพท์เนี่ยแล้วในที่สุดพยาบาลเขาชี้แจงแต่ก็ไม่มีใครเห็นหน้าจอนะจะบอกให้ดูด้วย เขาบอกว่าเขากำลังรักษาออนไลน์ เขาส่งข้อความไปให้หมอ เอาไหมล่ะ
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรไงกำลังว่าเอ๊ะถ้าจะเถียงเราก็ต้องไปเอารูปที่ถ่ายมา
ก็ไม่เห็นหน้าจอเขาเนี่ยก็ว่าเขาได้เหรอ
นะว่าไม่ได้ อันนี้เขาก็ มีคนพยายามสแกนเราก็ไม่เห็นว่าเป็นภาพอะไรจริงๆนะ
คือถ้าเกิดว่าคนโพสต์เนี่ย สามารถแคปหน้าจอได้กำลังเล่นเกมแคปหน้าจอได้ว่ากำลังพิมพ์ไลน์แคปหน้าจอได้ว่ากำลังอ่าน
ได้
news feed โอเคเลยว่ากันได้ แต่ถ้าแคปหน้าจอไม่ได้เขาอ้างว่าเขากำลังถามหมอว่าตอนนี้นะคะความดันคนไข้เท่านั้นเอายังไงดีคะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะแล้วเห็นหน้าจอนี้เนี่ยเห็นเป็นอะไรถ้าเป็นเกมแล้วถ่ายมาคล้ายๆแบบนี้ได้ส่งมาให้เราดูหน่อยเพราะนี่เราก็ดูไม่ออกว่า
ไม่ ดูไม่เป็นเกมนะ
เนอะไม่รู้อะไรอ่ะอาจจะเป็น ถ้าสมมติเป็นลายนะไอ้ชมพูฟ้าๆข้างบนขวาสุดนั่นน่ะก็น่าจะเป็นเหมือนเขาเรียกหน้าจอเขาแล้วเป็นข้อความแต่ไม่รู้
หรือมันอาจจะเป็นเช็ค news feed ใน Facebook หรือเปล่า
แต่ว่าพอภาพนี้ออกไปก็สร้างความตกใจให้สังคมอย่างมากแล้วก็ตั้งคำถามกับโรงพยาบาลทุกแห่งว่าสมควรหรือไม่ที่บุคลากรโดยเฉพาะในห้องฉุกเฉินเนี่ยใช้มือถือระหว่างทำงานซึ่งมันเป็นช่วงเวลาความเป็นความตายของคนป่วยแล้วในห้องฉุกเฉินเนี่ยก็รณรงค์นะคะอาจารย์ไม่ให้ญาติหรือคนป่วยใช้มือถือเพื่อสงวนสิทธิ บุคลากรแต่บุคลากรทำซะเองอย่างนี้ล่าสุดอย่างที่อาจารย์บอกนายแพทย์นพดลพิษณุวงศ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับก็ได้ออกมาขอโทษ ชี้แจงว่าขอโทษและคุยกับญาติแล้วมอบกระเช้าแล้วและขอให้ลบรูปออกอ้าว ส่วนตัวผู้ป่วยถูกส่งไปที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับส่วนคุณพยาบาลเนี่ยก็ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป แต่ถ้าไปสอบเขาแล้วเขาพูดว่า ก็กำลังสื่อสารอยู่ทำไมปามือเกียบคิดได้แล้ว คนที่ถ่ายรูปถ้ามือถือคุณเป็นแบบสมาร์ทโฟนมันจะโชว์ว่าถ่ายเมื่อไหร่วันอะไรและกี่โมงเราก็ต้องไปดูเบอร์ขอโทรศัพท์คุณพยาบาลมาดูว่าเวลานั้นน่ะ ถ้าคุณคุยกับหมอจริง
ดู history
มันจะอยู่ เผื่อไว้จะได้ไม่มาเถียงกันแบบนี้ เฮ้อ
แต่จริงๆเห็นแค่นี้เนี่ยเอาเรื่องเขาไม่ได้หรอก
ครับ
และยิ่งสมมติถ้าเกิดมีหมอสักคนหนึ่งรับสมอ้าง ใช่ครับวันนั้นเขา ไลน์มาถามผมเรื่องนี้นะครับจบไหม
จบแต่จะขอดู history ถ้าลบไปแล้วฉันติดต่อไลน์ขอดู
เพราะว่าหนึ่งนะคนแรกนะ
ครับ
ผอ.
พอมาขอโทษแล้ว
ไม่เขาต้องการรักษาภาพลักษณ์ของโรงพยาบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะให้เรื่องที่ว่าพยาบาลไม่ใส่ใจคนไข้และมัวแต่เล่นมือถือเนี่ยเป็นจริงไม่ได้ เขาต้องบอกเฮ้ยเรื่องนี้ไม่จริง
เหมือนเดิมเลยเนาะอาจารย์เคยพูดหลายที คนทำผิดไม่ออกมาพูด
แล้วพยาบาลพูดไหม
ก็เงียบไม่เห็นมีเนี่ยในนี้ก็
ใครพูดอ่ะ
ผอไง
แล้วใครทำอ่ะ
พยาบาลผู้ช่วยพยาบาล
อะไรพยาบาลเป็นใบ้เหรอ
กำลังตรวจกำลังไอ้นี่อยู่เขาเรียกอะไรนะ ตั้งคณะกรรมการสอบสวนอยู่
ไม่พี่พูดตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้วใครทำก็ให้คนนั้นพูด
ใช่อาจารย์พูดเสมอก็ยังแบบ
ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่อยากจะอยู่เคียงข้างเป็นคนนำมาก็ได้ สมมติถ้าเกิดก๊อฟเป็นบุรุษพยาบาลอยู่แล้วพี่เป็นผอ.แล้วก๊อฟทำแบบนี้
ต้องมานั่งคุยกันใช่อาจารย์บอก ต้องมานั่งคู่กัน
พี่จะมากับก๊อฟแล้วบอกอ้าวก๊อฟพูดไปทำอะไร
วันนั้นกำลังติดต่อ คุณหมอเรื่องรักษาอยู่พอดีเลยอะค่ะ
นั่นแหละ หมออะไร
ก็ถ้าเป็นความจริงก็จะบอกชื่อหมอแล้วก็ คุณผอก็จะบอกได้ก็ฟังอยู่แต่เราจะสอบสวนต่อไปก็จะน่าเกลียดน้อยลงนะอาจารย์เนาะ
ใช่
หลายครั้งนะอาจารย์เตือน
คือเราเห็นแต่หัวหน้า
ครับ
ผอ.โรงเรียนผู้แทนผอ.โรงพยาบาลผู้แทนนะคะ
ผู้หน่วยนั้นการนั้น
ผู้บังคับบัญชาของกองพันกองร้อยอะไรนั่นนะพูดแทนเป็นซะอย่างเงี้ย
มาพูดนู่นนี้ เฮ้อ เอางี้ จำไว้ว่าเวลาเราไปโรงพยาบาลนะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ คุณเป็นคือสุดยอดที่เราจะขอความช่วยเหลือเนาะ คุณเป็นความหวังของเรา
พี่เคย อันนี้เป็นหลายสิบปีแล้วนะคะ
ครับเชิญครับอาจารย์ครับ
พี่ก็เคยไปบรรยายเรื่องภาพลักษณ์ของตำรวจโรงพัก พี่ก็บอกว่าไอ้การใส่เสื้อยืดสีขาวคอเลือดหมูนั่งเล่นหมากรุกอยู่ที่
ข้างหน้า
โรงพักเนี่ยไม่ดีเขาก็แก้ตัวได้ ช่วงนั้นออกเวร พี่บอกถ้าออกเวรไปเล่นไกลๆได้ไหม
นะไปเล่นที่อื่น
คือบริเวณเนี่ยที่คนก็ขึ้นมาแจ้งบัตรหายแจ้งของหาย มาเสียค่าปรับอะไรแล้วแต่มันเป็นที่ทำงาน แต่ถ้าเกิดคุณเบรก คุณไปเบรกใต้ถุนโรงพักหรือเปล่า
เนาะ
ไปที่ไหนก็ไป นะไม่ใช่ว่าถอดเสื้อสีกากีออกแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวคอเลือดหมูนั่งเล่นหมากรุกอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้น30 กว่าปีแล้วนะ
30 ปีนะนี่จากเราเฉยๆนะ
เพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วพอเขาเถียงพี่ก็บอกว่าไม่ควร ไม่ควร แล้วก็เสร็จแล้ว สมมุติว่า ธนาคารกขคง กินข้าว 11:30 น
ครับ
กลับมาเที่ยงครึ่ง นะคะ ABC กินข้าวเที่ยงกลับมาบ่ายโมง
ครับ
XYZ กินเที่ยงครึ่งกลับบ่ายครึ่ง สมมุติว่า คนไปกิน 11:30 นกลับมาเที่ยง10 นาที
อ่ะ
ยังไม่เข้าเวร อีก20 นาทีถึงจะหมดเวลาพักครับ
เขามีเวลาเขามีเวลาของเขา
เขาก็เลยนั่งกินฝรั่งจิ้มเกลือ อยู่ตรงนั้น แล้วก็บอกเนี่ยเวลาคนเขายืนคิวยาวๆเนี่ย
เขาไม่รู้หรอกเนาะ
แล้วเขาเห็นนั่งอย่างนี้เขามีความสุขคิวยาวขนาดเนี้ยทำไมไม่มาดูมาแลเขาบอกจะเป็นเวลาพักวันหลังติดป้ายแขวนคอเลยค่ะ พัก
คนก็จะไม่ได้ด่าคุณด้วยเพราะมันคนมันแน่นขนาดนั้นจริงๆบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาพักหรืออะไรก็ตามแต่พอมันไปอยู่ในที่ที่ผิด
มันควรจะมีที่เลยถ้าเป็นที่พัก แต่ถ้าเกิดที่ที่มันควรจะเป็นที่ทำงาน
ก็ต้องไว้ทำงาน
ก็ต้องอยู่ในสภาพทำงานถ้าคุณบังเอิญอยู่เวลาพักของคุณคุณก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ทำงานไปหาที่อื่นอยู่
เพราะว่าคนถ้าคุณไม่ทำงาน เขาเรียกอะไร ผู้มาใช้บริการก็จะไม่รู้หรอกว่าคุณพักหรืออะไรเขาก็จะตราหน้าได้ว่าเวลาทำงานไม่ทำ
ก็เหมือนอย่าง ห้างต่างๆอ่ะเขาก็ต้องมีรถให้คนรถนั่งพักอ่ะเห็นปะ
มีห้องไว้เลยอ่ะนี่เป็นห้องนั่งพัก
เพราะฉะนั้นพี่ว่าสถานที่ทำงานบริษัทใหญ่ๆก็ควรจะมีห้องเลยห้องกินเบรกห้องอะไรตรงมีอะไรถ้าคุณยังไม่ถึงเวลาคุณก็นั่งอยู่ในห้องนั้นจะมานั่งในที่ทำงานทำไมอันนี้นะโต๊ะทำงานสมมติเคาน์เตอร์เงินอยู่ตรงนี้แล้วก็โต๊ะอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่งจิ้มฝรั่งกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
คนก็จะรู้สึกว่าทำไมไม่ทำงานทำการ
แต่เขาบอกว่า เขาออกไป 11:30 เวลาของเขาคือเที่ยงครึ่ง
แต่นะครับ
ตอนนี้เที่ยง10 นาทีอ่ะ
เขายังมีเวลาอยู่อ่ะก็ยังโชคดีนะที่เรื่องนี้พูดเมื่อ30 ปีแล้วถ้าพูดปัจจุบันนะเขาถ่ายมาเลยนะแล้วเป็นแบบผ่านเคาน์เตอร์
อ๋อเรื่องตำรวจนั้น30 ปีแล้วแต่เรื่องธนาคารนี่พี่ว่าไม่ต้องไกลถึงขนาดนั้น
ก็ใช่ไง ไม่ <laughs> ฝากเอาไว้เวลาคุณอยู่ในที่ที่ทำงานมันเป็นที่ทำงานจริงๆถ้าจะเบรกจะพักเอาออกไปให้พ้นที่ทำงานคนจะได้ไม่นินทาว่าร้ายได้เนาะ
ใช่ คือหาที่ไปเลยเป็นห้องพักห้องเบรกอะไรว่ากันไป
ตามนี้
ห้องสูบบุหรี่คุณยังทำได้
ใช่
ห้องละหมาดคุณยังทำได้ห้องพักสำหรับคนขับรถคุณยังทำได้แล้วทำไมคุณจะทำห้องพักพนักงานไม่ได้
ห้องพัก เนาะจะได้ไม่มีคนมาว่า
แล้วต้องบอกเลยว่าณที่ทำงานอย่ามานั่งพัก
ถ้าจะพักไปพักที่อื่น
ไปพักที่อื่น
คนจะไม่ได้คอรหา
แต่ตรงนี้เป็นที่ทำงานเมื่อนั่งอยู่แถวนี้ต้องทำงาน
เฮ้อ
เพราะบางทีคิวมันยาว พี่ชอบนะพี่จำไม่ได้ว่าห้างอะไร ที่เขาขีดเส้นสีเหลืองไว้อะก๊อฟ แล้วถ้ามีคนยืนคิวยาวกว่าเส้นเหลืองเขาเปิดเคาน์เตอร์เพิ่มค่ะ
อ๋อ ดี
ส่วนแล้วก็เปิดอยู่4เคาน์เตอร์เนี่ยแล้วคนทั้ง4ยาว แต่ก็มี5 6 7 8ว่างอยู่เนี่ย
เขาจะเปิดเลย
พอคนยืนเลยเส้นเหลืองปั๊บเขาเปิดเพิ่มเลย มันถูกต้องใช่ไหม
ใส่ใจบริการจริงๆนะถ้าอย่างเงี้ยจริง
นี่ไง คือทำไมต้องให้คนคิวยาวขนาดนั้นเพราะอย่างบางทีอาจก็ไปต่างประเทศก็เห็นไหม ว่า ไอ้ช่อง immigration ช่องตม.เยอะมาก
มาก
แต่เสือกไม่เปิด แล้วคนก็คิวยาวยาวเราเสียเวลากว่าจะไปเอากระเป๋าเนี่ยนานมาก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะประเทศที่ยาวๆเลยนะก็ว่า ญี่ปุ่นเนี่ย50 นาทีก็เคยลองมาแล้ว
คือ
นิวยอร์ก
ก็ถ้าเขาเปิดทั้งทุกเคาน์เตอร์นะคะ
ทั้งหมด ใช่
แล้วยาวพี่จะไม่ว่า นี่สมมติมี30เนี่ยเปิดประมาณ 18แล้วก็เหลือว่างเยอะและเห็นคนคิวยาวขนาดนั้นทำไมไม่เปิด
ใช่มันจะเหลือว่างๆๆๆ เออ จริงล่าสุดก็ไปญี่ปุ่นนะฮะก็รอ50 นาที
แล้วถ้าบอกจำนวนคนไม่พอทำไมคุณไม่ดูอัตราคนที่มาเมืองคุณ
ใช่ เราจะรู้อยู่แล้วว่าเครื่องบินอะมาลำนี้350แล้วมันจะมาต่อกันยังไง
นั้นควรจะต้องมีคนเท่าไหร่ยังไง
อันนี้อาจารย์ฝากไว้ที่สนามบินไทยด้วยนะคะ <laughs> ออกเข้าเราก็ไม่ธรรมดาพักดีกว่าอาจารย์ช่วงหน้าอาจารย์จำเรื่องคุณยายที่ลำปางได้ไหม
จำได้
เขามีความอัปเดตนะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาอัปเดตเรื่องคุณยายที่ลำปางให้ฟังสักครู่เดียวครับ